สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมาถอดดูไส้กรองอากาศ wave ร้อยยี่สิบห้า i LED นะครับ คันนี้ก็ถือโอกาสมา เป่าไส้กรองในตัวเพราะว่าคันนี้ก็ได้รื้อชุดหน้านะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเฟรมนะครับผม ครับเลยก็มีโอกาสได้ถอดดูไส้กรองนะครับผม ครับต้องถอดไอ้เจ้าแผงตะกร้าออกนะครับผม แผงโครงยึดตะกร้านะครับก็จะมีน็อต ด้านล่างเนี่ยนะครับผม สองตัวแล้วก็ ยึดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผม ถึงจะถอดไอ้เจ้าฝาครอบกรองออกได้นะครับ น็อตก็จะเป็นพวก หัวแฉกนะครับ เป็นเกลียว เกลียวหยาบนะครับผมเกลียวแบบนี้นะครับเกลียวหยาบประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะครับผม ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ถอดนะครับ เพราะว่ามัน จะถอดยากนะครับ มันก็ต้องรื้อชุดเฟรมหน้าแล้วก็ ถอดเหล็กยึดตะกร้านะครับผม ก็ถ้ามีโอกาส ได้รื้อแล้วก็ควรถอดมา ล้างหรือว่าเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้ามันสกปรกมากนะครับผม ส่วนมากไม่ค่อยมีคนมาถอด ล้างเท่าไหร่นะครับผม ไม่ได้สนใจมันนะครับ ถอดออกมาก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไส้กรองเป็นแบบเอียงๆแบบนี้นะครับผม ก็ สภาพแบบนี้ก็ ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนก็เป่าก็ได้นะครับ มันยังไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กรองอากาศรุ่นนี้มันอยู่สูงนะครับผม ครับถ้า ท่านใดอยากต้องการเปลี่ยนก็ไม่แพงครับร้อยกว่าบาทนะครับ ตามร้านอะไหล่ทั่วไปครับผม เดี๋ยว ผมขอตัวขออนุญาตไปเป่าก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม